สวัสดีทุกคนด้วยผม Rivth28 นะครับวันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Mario นะครับผมเนี่ยเป็น Minecraft แนวSurvivor Economy นะครับผมก็มี quest ให้ท่านผู้ชมเลือกทำได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับหมวกฟุตบอลสุดเท่ผมเนี่ยอันนี้มันอเมริกันฟุตบอลหรือเปล่าฮะอันนี้หมวกนี้นะครับ new item ครับผมแลกด้วย credit card นะครับซึ่งเราไม่มี credit card อะดินะครับอันนี้คืออะไรผมโจนัสนะครับมีเงินเท่าไหร่วะ top เงินอ่ะคนรวยสุดในเซิร์ฟนะผม right click เลยครับ พึ่งกระตุกสิลูกพ่อ right click ทำไม right click เราได้อะไรวะ ก็ไม่รู้อะไรแล้วมีคนประกาศตรงประกาศตัวเป็นคนดีเลยก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ปิดบอร์ดขวามือผมเราสามารถปิดได้แต่ว่าเราไม่ปิดนะฮะ อันนี้อะไรวะ อะไรก็ไม่รู้ครับยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่านเนี่ยเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เว็บไซต์เว็บไซต์ MC-MARIO.NET นะครับนี่คือเว็บไซต์ที่ว่านะครับ ผู้เล่นออนไลน์ขนาดนี้35 คนนะครับทับเมนูเพื่อ เปิดเมนูของเซิร์ฟเวอร์นะไม่ใช่เป็นนะเปิดนะฮะ เปิดเลยครับเมนู มีอะไรบ้างครับ มีกลับ spawn นะฮะมีไปร้านค้านะครับไปสร้างบ้านครับร้านของเทพทูครับของฟรีนะครับไปยัง PVP ครับตี monster ฮะไปยังจุดชมวิวเซิร์ฟเวอร์แล้วก็กลับบ้านตนเองนะครับซึ่งเราไม่กลับเว้ยยังไม่มีบ้านเลยนะฮะเดี๋ยวอย่าเพิ่งกระตุกสิลูกพ่อนะครับผม แล้วก็รับของฟรีนะฮะอะไรวะ ไข่ออนไลน์ครับเผื่อคลิกขวาผมถ้าเกิดคลิกขวาเอ้ยคลิกได้นี่หว่าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นนอกเขตนี้ก็ไม่น่าจะได้นะครับ อันนี้คลิกขวาเพื่อรับ protect ฟรีครับ10x10เนี่ยสุดยอดอันนี้เงิน 15,000 ครับรับได้ทุกๆ2 วันอ๋อ3 วันนะครับผม แจกโค้ดคลิกแจกโค้ดครับ แจกโค้ดเดี๋ยว อันไหนคือโค้ดวะ ประจักษ์เฮ้ยแมนนะครับผมก็สามารถเติมเงินได้เลยนะครับน่าจะเป็นระบบเติมเงินอัตโนมัตินะฮะเยี่ยมนะครับอันนี้เลยวะ ของฟรีอ๋อนี่ก็เป็นเราสามารถ warp ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะทับเมนูก็ได้เช่นกันนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้คือมันเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรที่แบบว่า มันเป็นกึ่งกึ่ง MMO นะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ Survivor บวก MMO แหละนะครับแต่ว่าใช้คำว่า Survivor ไปเลยดีกว่าเนาะนะครับ เอกเดี๋ยวเอามาปาใส่แมงมุมได้ไหม ปาไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้คืออะไรว่าวิธีการใช้งานตลาดโลกครับเราก็รู้ไปแล้วนะฮะซึ่งตลาดโลกตอนนี้ก็มีคนขายของอยู่2อันเลยครับ Firework Star นี่เพื่ออะไรการทำพลุสวยๆนะครับก็เราไม่ทำฮะ และของแย่งชิงครับ บัตรแห่งการแย่งชิงครับผมสามารถอ๋อต้องรออัปเดตใช่ไหมนึกว่ามาแลกขวด EXP แย่งกันกด1ชั่วโมง1ชิ้นนะฮะต้องรออีก20นาทีกับอีก12วินะครับ อะไรวะแย่งชิงบัตรรับไอเทมสุดโหดเดี๋ยวนะสุดโหดเหรอเดี๋ยวไม่ได้จะวาร์ปวันนี้เลยอปาจะเฮ้ย เดี๋ยวก้าว spawn ก่อนนะฮะ ลืมบอกไปผมวันนี้สามารถเข้าได้ตั้งแต่เวอร์ชัน1.8 ถึง 1.10 เลยนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แฟนตาซีอยู่ของใครอะ โอ้โหดูว่าของตกไอ้บ้าเอ้ยนี่ครับ อันนี้เลยวะ กล่องสุ่มแร่นะครับ ทำไมคลิกไม่ได้วะ ขอพรต้นไม้คลิกขวาที่ป้ายเพื่อรับกล่องสุ่มครับ อ๋อได้เลยฮะ อ๋ออย่างนี้นี่เองเราเลือกกล่องครับผมเอากล่องที่เท่าไหร่ดีครับ ผมเลขที่24ผมก็เอานี่เลยครับ The Emerald อะอะไรครับ เลขที่เป็นคนก้าวหน้าครับ Emerald อีกแล้วเหรอวะ ตอนม.2 เอ้ยม.3 ม.4 ม.5 ม.6 เดี๋ยว อะไรดีวะ เลขที่ เราจ้องย้อนวันๆครับตอนนั้นเลขที่ไอ้เหี้ยอะไรวะ22แม่งเลย ได้ diamond มา3 EA เนี่ยผมซึ่งทำอะไรได้ล่ะทำดาบเพชรได้ครับแล้วก็ที่ขุดได้เหมือนกันฮะ ปีกฟรีครับผมนะครับก็จะเป็นหัวสลามครับเดี๋ยวมันเป็นหัวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ปีกไอ้บ้าเอ้ยนะครับอันนี้คือของเติมเงินใหม่ครับก็ซอมบี้วันเดย์บอกนายไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะขี้โม้นี่หว่าไอ้ขี้โม้ อันนี้อะไรวะ ของเติมเงินประจำสัปดาห์นะฮะ ผมไง แมงมุมตาแดง เชื่อแล้วตาแดงจริง บอกทุกทีลืมสังเกตตาแมงมุมนะครับตารางการอัปเดตนะผมระบบสัตว์เลี้ยง warp เพชรครับ ระบบแต่งงานก็ warp marry ครับระบบตลาดโลกทำสำหรับขายของก็ warp market ครับระบบกล่องสุ่มหาได้จากการทำ quest หรือกิจกรรมต่างๆนะฮะ หมายเหตุอะไรไม่รู้มันมองไม่เห็นเนี่ยไม่อ่านแม่งเลยนะครับเราสามารถเปลี่ยน skin ได้นะครับผมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน skin กันนะ skin set Rivth28 ซึ่งแม่งมีคนเอาชื่อผมมาใช้แล้ว เดี๋ยวต้องด่าพ่อมันไหมเนี่ยฮะ พ่อกิงหยางนะครับซักกำบอเนี่ย พ่อคิงตายกานะครับก็รู้ๆดีอยู่ใช่ไหมล่ะนะครับว่าแปลว่าอะไรนะครับ ตอนนี้ผมไม่เป็น Rivth28 สักทีไว้ฮะ มันรอนมนานมยาอีกแล้วนะฮะเนี่ยอันนี้คือระบบแต่งงานนะผมนะครับซึ่งเรายังไม่แต่งฮะ rare item ครับเอ้ย rare item ไม่ใช่ rare item นะครับ rare item เอ้ยเป็นแล้ว Rivth28 สุดยอด สัตว์เลี้ยงขึ้นไปชั้น2เลยครับ ทำไมทางมันดูแบบว่าลกลุงลังอะไรขนาดนี้เนี่ย วันเดย์ NPC นะครับต้องนำ online egg มาแลกครับผมนะครับเชือกจับสัตว์เลี้ยงนะครับ ระบบสัตว์เลี้ยงครับ PCST เพื่อเรื่องความสามารถของสัตว์นะครับซึ่งเราไม่มีอ่ะโอ้โหเสียดายนะครับ Rabbit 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 Golden Rabbit กระต่ายทองคำนะฮะ รออัปเดตนะครับ โอเคนะก็อันนี้เป็นอะไรวะอ๋อเป็นแบบว่า เป็นนา มันเป็นเหมือนเมืองโบราณนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมมาตกมาอยู่อะไรในนี้อ๋อมีทางออกนึกว่าไม่มีนะฮะ โอเคนะผมนี่คือไข่ออนไลน์อ๋อสามารถนำมาแลกได้นะครับ24โกครับผมนะครับ ทองเคทองดีเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อนี่ spawn อยู่นี่แล้วก็เดินตรงมาผมแล้วเราก็จะเจอที่ซ่อมของนะครับ ทั้งตัวนี่ 9,000 นะผมแล้วก็ซ่อมที่มือนี่ 1,000 ชิ้นละ 1,000 ซ่อมของบนมือผมซ่อมทั้งตัวนี่ 9,000 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่แจกของฟรีครับดาบฟรีครับผมรับได้ทุกๆ1วิฮะ ชุดเกราะคลิกขวาเพื่อรับครับผมซึ่งโอ้โหเดี๋ยว ชุดเกราะทำไมมันยาจกอะไรขนาดนี้นะครับรับมาครับเอามา อันนี้ก็สามารถนำไปค้าเป็นเครื่องมือต่างๆได้นะครับ ยังดีกว่าอันนี้อีกนะฮะเอาทอสมาด้วยก็ได้ครับผมนะฮะสำหรับคนที่ชอบลุยเหมืองก็จัดได้เลยนะฮะ อันนี้ก็ช่างมันครับ อันนี้คือถังขยะนะครับสามารถทิ้งของได้อย่างนี้ครับเยี่ยม นะครับก็เวลาเราพิมพ์อันนี้ได้เนี่ยเขาจะมีคำให้เราพิมพ์อยู่นะครับแล้วก็อะไรวะ พอพิมพ์ปุ๊บจะได้เงินทั้งหมด850นะครับ New item ครับผม credit card หาได้จาก King Zombie อ๋อหาได้จาก King Zombie เหรอเด็กตัดอ้อยนะครับซึ่ง quest ก็ต้องรอกันเพิ่มเติมนั่นเองนะฮะ online egg ใช่ไหม ต้องนำมาแลก2อันถึงจะได้24โกนะครับช่างมันเถอะนะฮะเราเดินตรงมาเรื่อยๆผมจะเจอที่ enchant นะครับซึ่ง เราไม่มีอะไรให้ enchant นอกจากชุดเกราะโง่ๆของเรานะครับอันนี้อะไรวะ นึกว่ารับ EXP ฟรีอะไรประมาณนี้นี่ฮะเฮ้ยเราลองพิมพ์ก่อน 0 R S M V X K K G J J ปึ๊กได้แล้ว850นะครับสุดยอด <laughs> พิมพ์โคตรนานนะครับ shop sell buy item ครับผม buy ซื้อฮะแล้วก็ sell ขายเนี่ยอันนี้รู้ <laughs> นะครับร้านรับซื้อของอื่นๆนะครับผม noob ปิดชั่วคราวอ่ะ noob อะไรวะนี่เป็นของหายากเลยนะเว้ยนะครับ ทำไมมันปิดชั่วคราวเยอะจังวะฮะ เฮ้ยอ๋อนี่มันขายไม่ใช่เหรอวะอ๋อรับซื้อตรงนี้เนี่ย ตรงนี้รับซื้อนะครับนี่คือรับซื้อนะฮะ แล้วไหนมีรับซื้ออีกไหมครับป้ายล่างนี่น่าจะเป็นรับซื้อนะครับนี่อย่างอันนี้รับซื้อบล็อก emerald นะครับอ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับผม มีคำอะไรให้พิมพ์เพิ่มเติมไหมฮะเนี่ย คือป้ายล่างนี่คือมันจะเป็น sell นะครับซะส่วนใหญ่นะฮะ ขนแกะไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เป็น clay ขนแกะอ๋อขนแกะอยู่นี่ป่าวะใช่ไหมเอาไม่ใช่ไม่ใช่เป็น clay หมดเลยนะครับก็อันนี้ก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ โอเคโอเคช่างมันนะครับเดินตรงมาครับอันนี้คือ monster kill monster ผมหาเงินครับ อุ้ยอะไรวะอ๋ออย่างนี้นี่เองเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่รับซื้อผมซึ่งเราไม่มีอาวุธแล้วเรามาทำไมครับ ชิบเป่งแล้วเดี๋ยว spawn ก่อนเลยครับ นะครับมาทำไมไอ้บ้านนาละหนุนน้องนะครับ ไปไหนต่อดีครับผมเฮ้ยอันนี้นี่ของหล่นของหล่นชุดเกราะต้อนรับปิดเทอมครับผมซึ่งเอามาเลยครับของใครไม่รู้นะฮะเยี่ยมอุ้ย ตกใจเลยเดี๋ยว ดูว่า skeleton มันจะตีเราเนี่ยครับ อันนั้นดูแล้วนี่คือ warp zone เดี๋ยวเราไม่ต้อง warp zone นะครับเราสามารถทับเมนูได้เลยนะครับ โอเคฮะเดี๋ยว อันนี้มันคือโซนเทพทูแน่นอนใช่ไหม อะไรวะฮะ R A R C R R A R E อะ อะไรคืออะไรวะ rare sword แล้วทำไมมันเป็นเครื่องหมายคำถามงงๆวะฮะ rare อ๋อนี่น่าจะยังไม่มานะครับ โซนเลยวะอ๋อโซนของ rare อ๋อ R A R E ก็ rare นี่ว่ะ ตัวไอ้บ้าเอ้ยนี่ครับ weekly item ผมก็รอเพิ่มเติมครับรออัปเดตนะฮะ ก็ตายหน้าโง่เอ้ยนะครับ อันนี้คืออะไรวะ ทางไปไหนครับเนี่ย What ทางไปดู quest อ่ะ ซอมบี้นี่ออกเป็น quest นะตกใจนะครับอ๋อนี่คือ quest ซอมบี้ครับผมหัวซอมบี้นะฮะอันนี้คือ quest อะไร กรรไกรตัดขนนั่นอะไรวะตัดขนขนนั่นอะไรวะ ตัดขนแล้วก็แอร์ตัดขนแอร์เขาน่าจะเขียนว่าตัดขนแกะนะครับแต่ว่ามันน่าจะไม่พอนะครับ อันนี้คือนักล่ามือธนูครับ อะไรวะอุปกรณ์ error อุปกรณ์ error จอบเหล็ก error นะครับ fortune นะผมนะครับแล้วก็อันนี้ ฮาโลวีนนะครับหัวฮาโลวีน มันน่าจะทำไปทำ quest อะไรได้สักอย่างแน่นอนครับโอเคผมเดินตรงมาฮะ นักล่าซอมบี้ครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ก็ปานกลางพ่อมดครับ จอมเวทครับเอ้ยจอมเวทมีบวกอะไรบ้างวะ Damage 10เองเหรอโอ้โหเหมือนจะโหดนะฮะแม่ฆาตกรโรคจิตนะครับ อันนี้เป็น quest เหมืองแร่แน่นอนแน่นอนหลายครั้งด้วยกัน นักล่าซอมบี้เดี๋ยว โอ้โหอุตส่าห์ confirm แล้วก็ฟันเฟิร์มเลยนะฮะฟันเฟิร์มคืออะไรก็คือฟันธงกระบอกบวกกับ confirm นะก็จะกลายเป็นฟันเฟิร์มนะครับ อุตส่าห์ไปฟันเฟิร์มไว้ว่าแม่งต้องเป็นเหมืองแร่แน่นอนแล้วมาเป็นอย่างนี้โอ้โหเสียหน้าเลยหน้าแตกเลยนะครับ อันนี้ก็คือรอแอดมินเขาอัปเดตนะครับก็คือจะมีทางไปเรื่อยๆแน่นอนนะผมนะครับเพราะว่า quest เนี่ยมันไม่จบแค่นี้อย่างแน่นอนเลยนะครับโอเคผม เราออกมาก่อนดีกว่า ลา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  เอาเราไปกันต่อดีกว่าผมไปไหนดีฮะเดี๋ยวออกมาเจอลงข้าวเดี๋ยวเอ้ยขึ้นบันไดไปก่อนครับไปไหนวะเนี่ย farmer เดี๋ยวยังไม่มี quest ให้ผมนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ quest แนวไหนก็สามารถ ไปแจ้งแอดมินได้ที่แฟนเพจเลยนะครับหรือว่าจะเป็นในเกมก็ได้นะครับบอกแอดมินผมอยากได้ quest แนวนี้แบบแนวทำฟาร์มนะครับแนวทำเหมืองนะฮะก็ไปแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพราะว่าเขาเพิ่มเติมให้คุณอย่างแน่นอนเลยนะครับถ้าเกิดแบบว่า quest ไหนมันโดนๆเนี่ยครับก็แอดมินนี่จัดเต็มแน่นอนนะฮะเดี๋ยวแล้วติดอะไรเยแมงมุมตรงนี้อยู่นะฮะ โอ้ยมึงฆ่ามาริโอกูอะไรวะ เฮ้ยพิมพ์ก่อนเลย OH8 GYN5 YJE แชร์850นะครับเฮ้ยไวกว่าเมื่อกี้นะครับ รออัปเดตนะครับโอเคผมเราทับเมนูดีกว่าครับเมนูฮะ ไปดูร้านกับสปอนไม่ไปครับไปร้านค้าครับออกมาแล้วฮะ ไปสร้างบ้านครับ ซึ่งสร้างบ้านนี้สร้างทำไมไม่สร้าง part นี้นี่มารีวิว ไม่สร้างเอาประจักษ์เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยฮะ เอาเมนูใหม่ครับร้านของเทพทูครับ เอาแร่เหรอ อ๋อคือตอนนี้นี่ครับก็ยังไม่มีของอะไรมากมายนะครับไม่มีเลยแหละนี่ครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีมากมายคือมันไม่มีเลยนะฮะ เฮ้ยมีอะไรข้างหลังวะ เฮ้ยมันมีทางที่แบบว่าเปลี่ยวนะครับเปลี่ยวแล้วเหงาหงอยนะครับนั่นคือทาง อ๋อทางนี้นะครับตกใจนึกว่าไม่มีทางนะแม่นะครับไม่ต้องสงสัยแบบไอ้ริวเฮ้ยทำไมมึงตกใจบ่อยจังวะนะครับผมไม่ได้เป็นคนขวัญอ่อนนะพูดเป็นงั้นแหละนะฮะ เดี๋ยว อะไรวะดาวหางเหรอ King Zombie นี่ไง credit card นะครับผมอ๋อคือ credit card มันหาจากตรงนี้นี่เองนะครับ C F T J เดี๋ยว J T C U 4 9 M M ตัวใหญ่ได้แล้ว13วิเลยวะ เอ้ยอันนี้คุ้นๆหน้านะครับแม่เดี๋ยวไอ้นี่มันใส่หมวกอะไรวะ เกาหลังที่ซุยใช้ตีนเกานั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ตรงนี้ฝั่งนี้หน่อยขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นมาอีกนิดนึง พอแล้วนั่นแหละ <laughs> เอ้ยนั่นมี Wither นะครับไม่พ้นสายตาเราไปแน่นอนครับโดดไปดูดีกว่าว่ามันคือ quest อะไรนะครับสำหรับคนที่ถนัด quest ไหนก็มาบอกกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เอ้ยผมว่าผมอยากถามทุกคนนะว่ามันมี quest ที่แบบว่า คุณเคยทำ quest ได้ไหมครับ Survivor กันไหม แบบว่า quest ที่มันยากๆแล้วคุณทำสำเร็จอย่างเงี้ยขอความจริงนะถ้าเกิดใครเคยทำสำเร็จก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนที่ดูผมอยู่ตอนนี้ก็บางคนอาจจะไม่ชอบ Survivor สักเท่าไหร่นะครับนะฮะแต่มันต้องมีบ้างแหละนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ชอบเล่นเซิร์ฟเวอร์ Survivor นะครับแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเล่นกันนะครับไมซีก็จะชอบไงชอบกันแต่จะเบื่อไวนะครับโอเคผมไปไหนต่อดีวะเดี๋ยวเมนูใหม่ด้วยกันนะ เมนู ของฟรีครับออกไปดูแล้วนะครับฟรีนะครับไปยัง PVP ครับผม PVP ไปไม่ได้เหรอวะ ทำไมตอนนี้ไปPVP ไม่ได้ครับผมก็ช่างแม่งนะฮะ อะไรวะฮะ ฟึบนะครับ ตี monster ครับผม ลืมเอาอาวุธมาเลยครับ warp ตี monster คลิกขวาครับผม ดูดีกว่าว่า monster โหดขนาดไหนนะครับ <coughs> ซึ่งในนี้แม่งก็มีแต่คนมีของโหดเดี๋ยวพี่ขอของหน่อยพี่เอาพี่ไปเลยเหรอพี่ครับ โหดูไปโดของเลยครับ ไปโดของนะโดของครับผมโดของครับ ขอดาบหน่อยครับ ขอดาบหน่อยครับขอดาบหน่อยครับขอดาบหน่อยครับกูทนไม่ไหวแล้วเว้ยอะไรวะอะ ขอดาบหน่อยดิครับพี่ครับ พี่ครับผมขอดาบหน่อยครับพี่ ใจร้ายใจร้ายนะครับไม่มีดาบให้เลยนะฮะเดี๋ยวไปขอคนนี้ดีกว่าเอ้ยเจอธนู ขอธนูหน่อยครับเดี๋ยวไม่สนใจเลย ขอธนูขอดาบหน่อย ขอดาบหน่อยครับขอดาบหน่อยครับอุ้ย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  ขอดาบหน่อยครับพี่ ขอดาบหน่อยครับเดี๋ยวขอดาบหน่อยครับขอดาบหน่อยครับพี่ขอดาบหน่อยครับ <coughs> คุณดีมไหมผมคุณดีมขอดาบหน่อยครับ ขอดาบหน่อยครับ ไม่ใช่เหรอได้ก็ ตีแม่งเลยนะฮะ โอ้เดี๋ยวเราคือวิ่งหนีมาก่อนนะครับเอาไปล่อตีมาให้มันเนี่ย เดี๋ยว โอ้ยมันไม่ใช้ดาบดีกว่าคุณเดโมคิงเอ้ยเดโมคุงเนี่ยครับไปในต่อดีครับผมเมนูครับ ไปยังจุดชมวิวเซิร์ฟครับเรามาดูกันฮะอ๋อตรงนี้มีจุดชมวิวเซิร์ฟเลยครับ ถ่ายรูปก่อนแชร์ มีแต่หัวแอดมินนะครับยืนบนหัวเลย รอไหมล่ะมันเล็กมันเล็กแคมมูเวบนะครับโอเคอุ้ยเดี๋ยวภาพเป็นอะไรตกใจเลยนะฮะ ตกใจแล้วไอ้ริวเอ้ย นะครับเป็นคนขวัญอ่อนเนี่ยเมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นคนไม่ขวัญอ่อนอยู่เลยครับกลับบ้านตนเองครับผมปิดเมนู กับ spawn เดี๋ยว ผมว่าผมอยากได้ดาบอ่ะมี quest อะไรที่มันทำง่ายๆไหมฮะเดี๋ยวผมเดินไปดูที่ทำ quest ก่อนครับ ที่ทำ quest อยู่ไหนวะ ที่ทำ quest น่าจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ เว้ยข้างหลังอีกแล้วข้างหลังจัง อะไรตรงนั้นอะขึ้นมาหน่อยนึงเลี้ยวทางนี้หน่อยเลี้ยวซ้ายนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> พอละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้โห เฮ้ย นะครับโอเคอันนี้มันตีได้ป่าวะมี sharpness ด้วย sharpness 13เลยวะ โอ้เอาเรื่องนะครับเอาอะไรมาแลกนะ ขนแกะนะครับเฮ้ยน่าทำวันนี้ damage 13นะครับอันนี้ power 13 เช่นกันฮะ อุปกรณ์ error ไม่เอาแม่งกาก อันนี้ก็หัวซอมบี้นะครับ นักล่าซอมบี้ มีแต่หัวซอมบี้มีอาวุธอยู่อันเดียวนะฮะใช่ป่าวะ อ๋อนี่ก็อาวุธนะครับแต่ว่าเพชรเนี่ยมันหาค่อนข้างจะยากเลยนะครับ คริสตัล ต้องนำคริสตัลเสียมาแลก Sharpness 10เองเหรอโอ้นี่ยังกากไปนะครับ อันนี้แล้วเอ้ยพิมพ์ O เอ้ยเดี๋ยวนะ O H C U L C C N U L U L นี่เหรอ U ใช่ไหม ได้มาแล้วอีก850นะครับ สุดยอด ตอนนี้ผมมีเพชรแค่3อันเองฮะ อันนี้ไปตกปลา ไปตกปลามี damage ไม่มีนะครับ ก็ช่างแม่งแล้วกันครับ อันนี้ก็เป็น quest อะไรนะเดี๋ยว quest monster นี่ไงดาบฆาตกรนี่ไง นำ iron sword มาครับ แล้วก็บวกกับเหล็ก16อันครับ sharpness 10ผมว่านั้นนะโหดสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตามหาขนแกะกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ ไปตามหาขนแกะกันเลยเย้โอเคนะผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะซื้ออันนี้เป็นอุปกรณ์ไปผมมีเงินทั้งหมด 19,250 นะครับ แล้วก็นำมาซื้อนี่เลยครับ นี่ครับ แล้วก็นำไป craft ไปอย่างเงี้ยนี่เป็นไงได้มาแล้วครับ แล้วก็ทำนี่เลยครับ อะไรนะไอ shears ผม shears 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 let's go ชอบชอบชอบเดี๋ยว แล้วก็กดเมนูเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาขนแกะกันนะครับผม ทีม monster ยังไม่ไปไปสร้างบ้านครับ ได้เวลาตามหาขนแกะแล้วไปเลยนะครับ เจอขนแกะที่ไหนจะถอนขนแม่ให้หมดเลยแสนเลยนะครับไปเราไปตามหาล่าหาขนแกะกันครับ ไอ้พวกใบมงใบไม้นี่เราจะไม่เอาไปทำอะไรนะเพราะว่าไม่มี quest ทำใบไม้นะครับ แต่ผมเชื่อนะ ถ้าเกิดมี quest ทำใบไม้ไอ้ทำอะไรเกี่ยวกับใบไม้เมื่อไหร่นะครับนี่ไอ้พวกนี้จะหายไปนะครับ ขุดได้วะขุดได้อะไอ้แมว เอามาทำมะเขือเทศอะไรเลยครับ ออนไลน์เอ๊ะคุณอย่าคลิกข้างนอกนะถ้าเกิดคุณคลิกจะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่เป็นไรอะโถ่เอ้ยนะครับ อันนี้มีกล่องนะครับซึ่งเราไม่ต้องไปโดเขาดีกว่านะ <laughs> ชุดเกราะต้อนรับปิดเทอมอุ้ยข้างหลัง <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ ตรงนี้ด้วยตรงข้างนมด้วยเนี่ย ตรง <coughs> นี้ตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออพอดีเลยโอ้ ไม่ใช่ <laughs> มันแสบ <laughs> นะครับ โอเคผม เดี๋ยว ผมขออนุญาตตามหาแกะก่อนนะครับ แม่งไม่เจอสักที เจอแต่ต้นไม้นี่ครับนึกว่าเป็นแกะกันหมดแล้วอุ้ยเจอข้าวเดี๋ยวขอกินข้าวหน่อยได้ไหม ขอกินข้าวได้ไหมหิวเหลือเกิน หิวระพี่หิวเหลือเกิน เหยียบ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  เหยียบไม่ได้นะครับโอเค ไปตามล่าแกะกันเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอันนี้มันทำไมผม warp กลับมาแล้วเจอเลยวะฮะ เยี่ยมเจอ1อันเลยครับผม เป้าหมายของเราคือ31อันนะฮะตอนนี้ก็ได้ขนแกะมาแล้ว1อันนะครับเยี่ยมเจอซอมบี้ด้วยเดี๋ยว เฮ้ยมันเจอใครบางคนเดี๋ยวดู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 มันทำเดี๋ยวซูมให้ดูครับตึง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  เจอแล้วไปนะเดินมาหาด้วยเราได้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 เลยน้อง พี่นี่ชอบน้องแก่จ๋ามันนี่สิจ้าขอให้พี่ถอนขนหน่อยไม่แน่ได้มากี่อันครับอุ้ยได้มาอีก3อันแน่สุดยอด นะครับมาถ้าเกิดตรงนี้มีเดี๋ยวมันก็ต้องมีอีกนะครับ เราเอาแอปเปิลให้มันกินได้ป่าวะ กินแอปเปิลไหมลูกพ่อ เดี๋ยวไปไหนแล้ว เราเอาแอปเปิลให้มันกินแบบ สงสารน้องแกะน้อยจังเลยนะจ๊ะ ขึ้นมาครับผมเนี่ยจะถอนขนซอมบี้ก็ไม่ได้เนี่ย โอเค ไปหาแกะต่อกันเลยอ้าวเจอแล้วว่าไงจ๊ะน้องแกะจ๋ามานี่มามะ แชปตัดให้ขาดเลยชับชับชับ6อันแล้วนะผมเป้าหมายของเราก็อีกประมาณ24 26นะครับอีก26อันนะฮะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับในป่านี้แม่งแกะทำไมมันน้อยจังวะปกตินี่เคยเจอเป็นฝูงเลยนะครับแม่ มาเล็กมาเล็กแคปมูเว็บแชปแชปไปเลยนะครับตัดให้ขาดเลยแชปแชปแชปเนี่ยตอนนี้ก็9วันแล้วเอ้ยมันเจออุ้ยเจอเยอะเลยทีนี้โอ้โหจัดไป จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบพริบเลยกระพริบ นี่แน่ตัดแม่งให้หมดตัดขนแกะมาให้มันร่วงหมดเลยนะครับ ขนแกะนี่ร่วงกันเป็นระนาวเลยนะครับตรงนี้น่าจะมีแกะเยอะนะครับใกล้ลำธารด้วยนะครับ ด้านบนนี้รู้สึกว่าเห็นอยู่ ไม่พ้นสายตาพี่นะจ๊ะน้องจ๋า นี่แน่ตอนนี้18อันแล้วนะครับ18อันแล้ว20แล้วฮะ21แล้วนะสุดยอดนะครับมีอีกป่าวะต้องมี เหมือนได้ยินเสียงอีก ต้องมีดิ ต้องมีเจอบันนี่น้อยวัดเด วัดเด ให้มันวิ่งหนีไปครับถอนขนในนี่ได้ป่าวะ อ่ะถอนได้ไหมเนี่ยนะครับแกะมันกินอะไรวะกินข้าวป่าวะ อันนี้ไม่รู้นะครับไม่ใช่เรื่องของแกะนะครับเรื่องของแกะ เจออีกหนึ่งตัวเจออีกหนึ่งตัวมา มานี่มา นี่แน่อุ้ย โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะล่อให้มันยิงกันเองนะครับผมเดี๋ยวทำให้ดูครับ สะท้อนสะท้อนสะท้อนฮะ เดี๋ยวดูนี่นะครับผมจะล่อให้มันยิงกันนะครับโดนแล้วเดี๋ยวมันก็กัดกันนะเดี๋ยวคอยดูครับ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวมันก็ยิงมาผมครับมาเด มาเด มาเด เดี๋ยวเราต้องล่อลงมาอย่างงี้ครับ เดี๋ยว มันยิงไม่โดนแมงมุมไปฮะ ยิงให้มันโดนให้แมงมุมไล่กับเราก่อนนะครับ ทำไมแมงมุมมันไม่ไล่ไปฮะ เอาให้มันยิงไอ้นี่กันแล้วกันครับ skeleton ด้วยกันไม่ยิงแม่ง เอานี่ก่อนเลยนะฮะขึ้นมานี่ครับ แชป เยี่ยม27อะไรครับใกล้จะถึงความจริงนะฮะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งน่าจะประมาณอีก2ตัว3ตัวได้นะครับก็น่าจะครบแล้วฮะ29อะไรครับสุดยอด สุดยอดมากๆอยู่ไหนต่อวะ เดี๋ยว ขอหาเพิ่มอีกนิดนึงฮะดีเลยตกมานี่พอดีเลยแชป32อันพอดีเป๊ะเยี่ยมอันนี้ของใครวะ อุ้ยของใครไม่รู้โดมาเลยฮะคุณผู้ชมครับ มีข้าวด้วยฮะแล้วก็ลืมบอกไป quest ที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเฮ้ยเรายังไม่ไปส่ง quest นี่หว่าเดี๋ยวเราไปส่ง quest ก่อนนะครับ เดี๋ยวทางไปส่ง quest อยู่ไหนวะ มึนงงนะฮะทางนู้นเปล่าวะใช่ไหม เดี๋ยวหรือฝั่งนี้วะ แต่เราลองเดินไปดูทางด้านนี้อ๋อทางนี้นะครับผมนี่นะครับมีหน้าต่างโง่ๆอยู่ตรงนี้นะครับสุดยอดเข้ามาเลยฮะ ส่ง quest ก็ใกล้ๆนะครับตรงนี้นี่เองนะครับ damage นี่แรงด้วยนะครับ sharpness 13เลยนะฮะ knockback ไอ้ knockback B นะครับแล้วก็ fire aspect เนี่ยนะครับ aspect นะครับ aspect นะครับเป็น VII นะครับก็7ป่าวะใช่ไหมไม่รู้นะครับช่างมัน ฟึบครับแลกมาเลยกรรไกรตัดขนแกะที่มีคุณภาพแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับ โพสต์รูปเซิร์ฟหน้าเฟซตัวเองครับผมรับโค้ดฟรีโพสต์แล้วแจ้งหน้าเพจนะครับ โอเคผมได้เวลาไปเลยฮะทับเมนูเลยครับ เมนูจากนั้นก็ไปที่ตี monster ครับแล้วก็เลือกมาตรงนี้ครับ warp ตี monster เนี่ยมา ใครวะคนดี คนดีล่ะเฮ้ยนะครับ อยู่ไหนวะ ทางนี้ที่รู้ว่ามีมอนเกิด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 เดี๋ยวตีผมไม่เข้าหรอกครับผมนี่รูปหล่อพ่อรวยเนี่ยติดใจแมงมุมเหรอ เดี๋ยวนะอันนี้ก็ มีดาบทองดาบทองนะฮะ ซึ่งมันมีอะไร drop อีกปะวะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ cobblestone ดาบ golden sword นี่เพื่ออะไรวะ เราจะไปตีตัวที่มันแบบว่าได้เงินดีกว่าครับผมเนี่ยที่สามารถนำไปขายได้นะฮะ นี้เราสามารถนำไปขายได้นะครับ2ทีตายฮะ เฮ้ยได้เงินด้วยเหรอวะอ๋อได้เงินด้วยนะฮะเยี่ยมเยี่ยมดีเยี่ยมดี ตายไปเลยครับเยี่ยมดีได้เงินมา9 บาทนะครับ ทำไมเสียงซอมบี้มันเยอะจังวะไปทางไหนต่อวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้โหมันแบบว่ากล้องกระวานมากเลยนะฮะมีกระต่ายใครวะ กระต่ายใครวะ ตีไม่ได้ครับผม มันมีทางลงอีกเหรอวะ เดี๋ยวผมขอหาทางลงเพิ่มเติมก่อนนะฮะ หรือว่าข้างหลังก็ตีได้ มันเป็นจุดเกิดเราไม่ใช่เหรอครับนี่แน่เดี๋ยวกับ spawn kick ซอมบี้อ๋อนี่อ๋อสามารถนำมาแลกได้นะฮะ เดี๋ยว คุณนักเก็ตได้อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บดาบคืนก่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้สามารถนำไป craft เป็นทองได้นะฮะ แล้วเมื่อกี้ดาบที่ drop เยอะด้วยนะครับผมโอ้โหอะไรวะเสียดายเสียดายจังเอ้ย เสียดายจัง เกิดมาเนี่ยครับไอ้ซอมบี้โง่ๆเนี่ยไอ้ pig ซอมบี้โง่เง่า โง่เง่าเต่าตุนเกิดมาเลย นะครับไหนอยู่ไหนวะ ไหนจ๊ะ ไหนจ๊ะ ทีมาเฝ้าอย่างนี้มันไม่ยอมเกิดเนี่ยคุณผู้ชมครับ โถ่เอ้ย เฮ้ย เหมือนมันมีเสียงซอมบี้อยู่ด้านล่างอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมาแล้วมาแล้ว ตีไม่ทันดีครับโอเคผมก็น่าจะหมดแล้วนะฮะไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมไปดิกับ spawn ครับ หัวนี้อยากได้ว่าหัวไออเมริกันฟุตบอลเนี่ยนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้นี่ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีโจโจ้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีน่าสนใจมากๆเลยนะฮะจัดไปเฮ้ยเดี๋ยวมารับของฟรีตรงนี้ไว้คุณผู้ชมครับ ดาบก็มีแจกโอ้โห sharpness 13กันด้วย fuck เดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้นะครับจริงๆเนี่ยบวกเลือด5ด้วยเหรอโอ้โหแล้วเราทำ quest ตั้งนานนะครับโอเคผมวันนี้ไปแล้วจริงๆไปจ้ะ โง่เลยนะฮะ